สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวโลชั่นบำรุงผิวนะคะ ที่มิ้นใช้ก่อนออกจากบ้านนะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นผิวใสจาก EVES นะคะ เขาจะช่วยให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสทันทีตั้งแต่ทาครั้งแรกเลยนะคะ แต่จะไม่ใช่พวกแบบ BB หรือครีมพอกผิวอะไรนะคะ ตัวนี้เนื้อครีมจะแบบบางเบา เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่ติดขนนะคะ แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวเราเลย แล้วก็จะไม่เลอะเบาะไม่เหนียวไม่เหนอะหนะด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่น ปรับผิวกระจ่างใส ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ เพิ่มความมั่นใจในตัวเราได้ด้วยนะคะ ช่วยทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีนะคะ ตัวนี้จะมีกันแดดในตัวด้วยนะคะ ปกป้องรังสี UV ได้ดีเลยนะคะ ตัวนี้นะ นี่มันก็จะทา เนื้อครีมเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ไม่ติดขนเลยนะคะ ตัวนี้นะ ชอบอะกลิ่นหอมมาก นี่นะคะ เดี๋ยวมินจะให้ดูนะ นี่เห็นไหมว่าข้างที่ทานะคะ จะสว่างแล้วก็กระจ่างใสดูเรียบเนียนเลยนะคะ ข้างนี้ก็คือแบบตรงหลังมือก็ยังมีรอยแบบว่าสีคล้ำอยู่นะคะ พอทาปุ๊บเนี่ยผิวเราก็จะเนียนเลยเห็นไหมคะ ขาวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้นะ ช่วยบำรุงให้ผิวเราดูสุขภาพดีชุ่มชื่นนะคะ ผิวไม่แห้งกร้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ใช้แล้ว ต้องคนต้องทักอะค่ะ ถ้าได้กลิ่นนะ มันหอมมากๆเลยนะคะ โลชั่น ผิวใสนะคะ จากแบรนด์ EVES นะคะ ตัวนี้ราคา 390 บาทนะคะ หลอดใหญ่แล้วก็ใช้ได้นานมากคุ้มมากนะคะ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยนะคะ ไปแล้ว